เมดูซ่าไม่ผิดตอนที่ 6 ณ โอลิมปัส ขุนเขากว้างใหญ่ไพศาลที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ปลอดภัยจากพายุ มีอากาศสดใส เป็นที่พำนักของเหล่าเทพเจ้ากรีก และสัตว์วิเศษดำรงชีวิตอยู่อย่างผาสุก มีทะเลสาบสีมรกตตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งบุปผาที่แตกดอกผลิบานส่งกลิ่นหอมรัญจวนใจไปทั่ว ก้อนเมฆสีขาวนุ่มฟูหยอกล้ออยู่กับสายรุ้งเจ็ดสี ปราสาทของเหล่ามหาเทพและราชินีต่างประดับประดาด้วยอัญมณีล้ำค่า ถนนหนทางถูกปูราดด้วยทองคำ เป็นความงดงามที่ไม่มีสถานที่ไหนเทียบได้เลย ราชินีแห่งสวรรค์ปลายตามองธิดาสาวของซุสที่มานั่งคุกเข่าขอร้องให้เธอช่วยครั้งที่10ใบหน้าหมองยังคงมีความยะโสให้เห็นไกลๆ แน่สิ เป็นถึงเทพีแห่งความเฉลียวฉลาด ซึ่งเชี่ยวชาญศิลปะและศาสตร์ทุกแขนง ผู้คนต่างกราบไหว้ยกย่อง ไม่แปลกสักนิดที่เฮราสัมผัสได้ถึงรังสีความเย่อหยิ่ง โยเยจะเอาสิ่งนั้นให้ได้ มันไม่เหมือนเด็กเอาแต่ใจไปหน่อยเหรอ อาธีนา เฮราพาร่างสง่างามก้าวลงจากบัลลังก์ตั่งทองลงมาหาลูกสาวของพระสวามี เหมือนซุสอย่างกับแกเลยนะ ขอร้องเถอะเฮราจะเหน็บแนมข้าอย่างไรก็ได้ ข้ายอมทุกสิ่ง ขอเพียงท่านช่วยให้เมดูซ่ากลับมามีใบหน้างดงามเช่นเดิม เฮ้อ สำคัญมากสินะมนุษย์สาวคนนั้น จะบอกให้นะอาธีนา ข้าเป็นราชินีแห่งสวรรค์ก็จริงอยู่ แต่คำสาปที่ร่ายออกไปแล้ว ใช่ว่าจะแก้ไขได้ง่าย ยายถึงไม่คิดก่อนทำล่ะ เจ้าเป็นถึงเทพีแห่งปัญญา ลูกสาวของมหาเทพซุสเชียวนะ อาธีนากัดกรามกำมือแน่น เมื่อโดนราชินีแห่งสวรรค์หยามกันถึงสองครั้งสองครา สำเนียงหวานฟังดูรื่นหู แต่ลงท้ายด้วยการดูหมิ่นอย่างจงใจ เฮราเกลียดซุส เธอรู้ เฮราไม่ชอบเธอ เธอเองก็รู้ข้อนี้ดี แต่ต้องจำใจแบกหน้ามาขอความช่วยเหลือ เพราะไม่มีที่พึ่งไหนน่าไว้ใจเท่าราชินีแห่งสวรรค์อีกแล้ว เจ้ารู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าอารมณ์ร้อนของเจ้ามันเป็นภัยต่อคนอื่น หากข้าช่วยหญิงงามนามว่าเมดูซ่าได้สำเร็จ แล้วเจ้าจะไม่พลาดพลั้งทำร้ายใครจนมานั่งรู้สึกผิดอีกเหรอ อาธีน่ามีเหตุมีผลมีความฉลาด เป็นผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังในสงคราม แต่ข้อเสียคือเธอขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ ชอบใช้อารมณ์เป็นใหญ่ หากพบสิ่งไม่ถูกใจ ก็พร้อมจะทำลายสิ่งนั้นให้จมดิน โดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจ ไม่นานมานี้ ก็เพิ่งสาปนางอารักเน่ สาวทอผ้าฝีมือดี ให้กลายเป็นแมงมุมชักใยไปตลอดชีวิต เพียงเพราะบาดหมางกันเรื่อง ใครทอผ้าได้สวยกว่ากัน เห็นไหมล่ะ อารมณ์ร้ายของอาธีน่าทำร้ายชีวิตคนไปตั้งเท่าไหร่แล้ว ราชินีเฮรายื่นน้ำผึ้งมะนาวรสชาติเปรี้ยวหวาน ส่งให้เทพีสาวเป็นการเชื้อเชิญ น้ำผึ้งเอลวิชที่ได้มาจากตุรกี หอมหวานเกินทน ราคาของมันยิ่งไม่ต้องพูดถึง ขายบ้านสองสามหลังถึงจะได้ชิมสักเสี้ยวหนึ่ง ไม่ได้ใส่อะไรแปลกๆลงไปใช่ไหมเฮรา เฮรายกยิ้มอย่างน่าขัน ราชินีแห่งสวรรค์ต้องการให้เทพีสาวมานั่งบนโต๊ะ จิบน้ำเย็นให้ผ่อนคลาย และปรึกษาหารือกันดีกว่านั่งคุกเข่าจนผิวด้านดำ แล้วไม่ได้เรื่องอะไร ไม่ได้มีเจตนาร้ายๆอย่างที่อาทิน่าคิดแม้แต่น้อย เลิกตั้งแง่กับข้าสักทีเถอะ ข้าไม่ได้รักพ่อของเจ้า ไม่ได้พิศวาสความรักที่ซุสมอบให้สักนิด ข้ารู้ แต่อาธีน่าเงยหน้าสบตาราชินีแห่งสวรรค์ เราต่างเกิดมาพร้อมหน้าที่อาธีน่ามิอาจปฏิเสธโชคชะตาที่ขีดเขียนไว้ได้หรอก ซุ้มเสียงแผ่วเบาดุจสายลมพลิ้วไหวเอ่ยออกมา คล้ายปงกับอำนาจหน้าที่ที่โชคชะตายัดใส่มือ ถ้าเลือกได้ไม่ว่าเทพหรือมนุษย์คงอยากมีชีวิตที่แสนสงบ ไม่ต้องกล้ำกลืนฝืนทน แบกภาระไว้บนบ่าเช่นทุกวันนี้ เทพีสาวมองหน้าราชินีที่กำลังยกน้ำผึ้งมะนาวขึ้นจิบ เฮราวางบทบาทราชินีแห่งสวรรค์ลง เหลือเพียงหญิงสาวผู้ซึ่งเข้าอกเข้าใจกันณตรงนี้ ก่อนที่จะลงมือทำอะไร ก็ต้องหาตัวเมดูซ่าให้เจอก่อนใช่ไหมล่ะ ข้าเดาว่าเจ้าคงไม่รู้ว่านางไปหลบอยู่ณที่ใด จึงได้วิ่งวุ่นเป็นหนูติดจั่นเช่นนี้ เหน็บแนมลูกสาวซุสเสร็จ ราชินีแห่งสวรรค์ก็ยกถ้วยน้ำผึ้งมะนาวขึ้นจิบอย่างชื่นอกชื่นใจ ใบหน้าแสนผ่อนคลายตรงกันข้ามกับเทพีที่นั่งอีกฝั่งลิบลับ เฮรา ข้าร้อนใจ รู้น่า แวะไปถามฝาแฝดพี่น้องเจ้าดูสิ พวกเขาช่วยได้แน่ หลังจากเจอเมดูซ่าแล้วค่อยทำตามที่ข้าบอก แต่ระหว่างนี้เจ้าต้องควบคุมสติไม่ให้ไปมีเรื่องกับใครด้วยนะ อารมณ์ไร้เหตุผลมันจะทำให้พลังงานบริสุทธิ์หายไป วิธีถอนคำสาปที่เฮราอุตส่าห์บอก ข้อแรก ตั้งสติยับยั้งบันดาลโทสะให้ดับมอด 30 วันระหว่างนี้ ไม่ว่าเทพหรือสัตว์ตัวไหนมาก่อกวน ก็อย่าเผลอใช้พลังงานลบต่อสู้เด็ดขาด เป็นเทคนิคการแปลงพลังงานเชิงลบ ให้กลายเป็นพลังงานเชิงบวก ซึ่งเฮราเชื่อว่าจิตใจขาวสะอาดย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง อ้อ เอาไว้ช่วยงานข้าครบ1 เดือน แล้วจะบอกข้อต่อไป ถือว่าเป็นการบำเพ็ญตนชำระล้างจิตใจไปก่อนนะอาธีน่า ไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอเฮล่า ถ้าแค่นี้ทำไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะได้เมดูซ่ากลับคืนมาเลยอาธีน่า ราชินีโปรยยิ้มมุมปาก เธอเดินนวยนาดไปขึ้นรถม้าสีขาว เพื่อเดินทางไปให้พรแก่คู่บ่าวสาว ที่กำลังจะจัดพิธีสมรสในเวลาอันใกล้ หากมองให้ลึกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่คือ เฮราต้องการจะยื้อเวลาดัดสันดานใจร้อนของลูกสาวซุสเสียหน่อย จะนั่งกำหมัดโกรธข้าอีกนานไหม หยิบช่อดอกกุหลาบสีขาวตรงนั้น แล้วขึ้นรถมาได้แล้ว เจ้ากำลังจะทำให้ข้าสายนะ อาธีน่าถอนหายใจอย่างรุนแรง จนฝุ่นบนพื้นปลิวหมุน เป็นพายุขนาดย่อม เศษฝุ่นปลิวเข้าหน้าตัวเองจนต้องกระแอมไอ ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ดูออกว่าไม่สบอารมณ์อย่างรุนแรง เฮราขำในลำคออย่างชอบใจ ที่ได้เห็นลูกเลี้ยง แสดงอาการกระบึงกระบอนแสนงอน แต่ก็ยอมหอบช่อดอกไม้ขึ้นรถมาด้วย ระงับอารมณ์หน่อยอาธีน่า กุหลาบสีขาวเริ่มเหี่ยวหมดแล้ว เรากำลังจะไปให้พรมนุษย์ ไม่ได้ไปสาปแช่งพวกเขานะ รุ่งสางอาทิตย์ถัดมา อาธีน่ารีบลุกจากที่นอนมุ่งหน้าไปหาอพอลโล สุริยเทพแห่งการทำนาย เพื่อขอให้ช่วยเปิดแผนที่ตามหาเมดูซ่า เทพีสาวยืนมองวิหารสูงใหญ่ สีขาวบริสุทธิ์ที่มีเสียงพิณแสนไพเราะดังขับกล่อมตลอดเวลา เธอสูดหายใจลึกสุดปอด การขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องยากสำหรับเทพีแห่งปัญญาผู้เก่งกาจในทุกสิ่ง นั่นอาธีน่าหรอกเหรือ อพอลโลหยุดดีดพิณสีทอง แล้วหันมาทักทายด้วยความประหลาดใจ เมื่อเสียงเพลงหยุดลง ต้นไม้ที่ร่ายรำด้วยความสุนทรีก็หยุดลงไปด้วย แถมยังทำใบหงิกงอ ราวกับไม่พอใจที่เทพีสาวเข้ามาขัดจังหวะ ลมอะไรหอบเจ้ามาถึงที่นี่ได้ สุริยเทพผู้มีใบหน้าเกลี้ยงเกลาสอบถามด้วยความฉงน แล้วหันไปลูบต้นไม้ใบหญ้า เป็นการปลอบใจและสัญญาว่าจะแถมให้อีก10 เพลง หลังจากพูดคุยกับอาธีน่าเสร็จ ไม่ใช่ลม แต่เป็นพายุแห่งความร้อนใจ โอ้ หนักหน้าดู อพอลโล ในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกัน ข้าขอให้เจ้าช่วยตามหาคนหน่อยได้หรือไม่ ถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตาข้าคงไม่ ถึงขนาดนั้นเลย ข้ามิได้ให้เจ้าฝืนคำทำนายหรืออะไรเลย แค่ช่วยกางแผนที่บอกตำแหน่งหญิงงามผู้ถูกสาปว่าเมดูซ่าเท่านั้นเองอพอลโล อาธีน่าไม่ได้ต้องการล่วงรู้คำทำนายเพื่อฝืนชะตาชีวิต หากเป็นเช่นนั้นก็คงไม่มาที่นี่ สู้เดินทางไปหาพวกมอยเร่ที่คอยปั่นเส้นด้ายควบคุมโชคชะตายังง่ายกว่าการมาหาอพอลโล แล้วเจ้าทำอะไรกับแม่หญิงคนนั้นล่ะ นอกจากความเก่งกาจที่ข้าได้ยิน เรื่องสาปคนให้กลายเป็นสิ่งต่างๆของเจ้า ก็เลื่องลือไม่แพ้กัน ข้าไม่อยากมีส่วนร่วมในการทำร้ายใครต่อใคร เอาเป็นว่าข้ากำลังจะทำเรื่องที่ดีอพอลโล เชื่อข้าเถอะ เชื่อข้า เทพหนุ่มรูปร่างหล่อเหลา กวาดสายตาค้นหาความจริงภายในจิตใจของเทพีสาว ไม่มีเลย ไม่มีกลิ่นอายของความร้อนระอุที่หวังจะทำลายสิ่งใดบนโลก กระนั้นเขาจึงยอมบอกที่อยู่ปัจจุบันของเมดูซ่าไป เมื่อรู้จุดหมายปลายทาง อาธีน่าก็กลับมาทำความสะอาดหอกแหลม อาวุธคู่กาย แล้วเก็บใส่ตู้เอาไว้อย่างมิดชิด ป้องกันไม่ให้ตัวเองหยิบออกมาทำร้ายใคร ตามที่เฮราแนะนำ สิ่งเดียวที่นำติดตัวไปด้วยก็คือ ไว้ นกฮูกสีขาวเพื่อนรัก ไปกันเจ้าไว้ ไปตามหาเมดูซ่ากัน โดดงานประเดี๋ยวเดียวเฮราคงไม่ฉุนเฉียวหรอกเนอะ เทพีสาวพร้อมนกฮูกบนบ่าก้าวออกจากที่พำนักไปยังสถานที่ที่อพอลโลได้กระซิบบอก ทุกย่างก้าวที่เดินเต็มไปด้วยความหวัง ก้อนเนื้อในอกเต้นไม่เป็นจังหวะด้วยความตื่นเต้น เธอกำลังจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด และกำลังจะได้เมดูซ่าคนเดิมกลับคืนมา แต่ก่อนที่จะก้าวออกจากโอลิมปัสไป ก็มีเสียงเจื้อยแจ้วน่ารำคาญหูสกัดกั้นเอาไว้ อโฟรได เทพีแห่งความรัก ผู้มีสิริโฉมงดงามไม่แพ้ราชินีเฮรา ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า ได้ข่าวว่าจะไปตามหากอร์กอน ข่าวไวเหลือเกินนะ อาธีน่าสาวเท้าเดินต่อ ก็แค่บังเอิญได้ยินเหล่านกกาซุบซิบกัน แล้วอย่างไรล่ะ จะมาขัดขวางข้าอีกคนหรือไง อโฟไดอมยิ้มส่ายหน้า รูปร่างสะโอดสะองพร้อมเครื่องหน้าสมบูรณ์แบบ ฉบับที่เล่นเอาเทพทั้งหลายต่างพากันหลงเสน่ห์ กำลังยื่นถุงสีทอง ขนาดพอดีมือให้เทพีแห่งปัญญารับไว้ นี่เป็นหนึ่งกลไกในการหาลูกค้าที่เทพีแห่งความรักชอบทำ อะไรน่ะ กอร์กอนตนนั้นหากเห็นหน้าเจ้าคงคุ้มคลั่งน่าดู ก็เล่นไปสาปนางเอาไว้นี่ เป็นข้านะ จะสั่งให้งูบนหัวพ่นพิษใส่ตาเจ้าจนบอดสนิทไปเลย อาธีน่าหยิบก้อนน้ำตาลหนึบหลากสีในถุงสีทองออกมา พลิกไปมาอย่างไม่เข้าใจ รูปร่างหน้าตาพิลึก มีความนุ่มหนึบติดนิ้ว รสชาติเป็นอย่างไรไม่อาจรู้ได้ ถ้านางได้เคี้ยวก้อนน้ำตาลหนึบหฤหรรษ์ของเทพีที่สวยที่สุดในโอลิมปัสแล้วล่ะก็ จะทำให้นางอารมณ์ดีขึ้นเป็นปลิดทิ้ง และเจ้าก็จะสามารถเจรจากับนางง่ายกว่าปกติ ข้าหวังดีกับเจ้านะอาธีน่า ก้อนน้ำตาลเนี่ยนะเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะ ข้าผสมใบไม้สีเขียวชนิดหนึ่งลงไปด้วย สรรพคุณยอดเยี่ยมมากเลยแหละ เคี้ยวๆกลืนๆ ไม่นานก็อารมณ์ดี เจ้าเองก็ควรลองเวลาหัวร้อนนะอาธีน่า ไม่ล่ะ ขอบใจมาก เทพีสาวส่ายหน้าบอกปัดไป เครื่องประทินผิวรอบที่แล้ว นางเอามาให้ยังใช้ไม่เห็นเกิดผลสักเท่าไหร่ เจ้าหล่อนคุยโม้โอ้อวดไปทั่วว่าถ้าใช้แล้วใบหน้าจะกระจ่างใส มีแสงออร่าลายล้อม โฆษณาเกินขอบเขตแบบนั้น พวกที่หลงเชื่อคงมีแต่มนุษย์ตาดำๆ ติดตัวไว้เถอะน่า ถ้าเกิดใช้แล้วได้ผลช่วยบอกต่อด้วยแล้วกัน ไปละ เทพีคนสวย เป็นแบบนี้ทุกที อโฟไดไม่ได้เอาไอ้เจ้าก้อนหนึบหฤหรรษ์อะไรนี่มาให้ธรรมดาหรอก อโฟไดก็แค่อยากจะนำเสนอสินค้าชนิดใหม่ให้เทพและมนุษย์ ที่อยากสมหวังทั้งความสวยงาม และความรักให้มาใช้บริการหล่อนนั่นเอง ข้าเบื่อเจ้าจริงๆอโฟได อาธีน่ายัดถุงสีทองเหน็บเอวเอาไว้ กะว่าถ้าเดินลับสายตาสักหน่อย ค่อยโยนทิ้งข้างทาง เทพีทรงเสน่ห์จะได้ไม่เสียน้ำใจ ตอนนี้สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือเมดูซ่าเท่านั้น